ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุคนเนาะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องคะ เมื่อนี้ก็ได้ครูบาอาจารย์ดังเนาะคะพี่น้องเนาะเพิ่นได้เดินทางมาจากบึงกาฬค่ะพี่น้องคะกับญาติธรรมเนาะค่ะคุณแม่ใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะค่ะมาเยี่ยมมายามแม่ชีไสยะเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะค่ะนี่สายบุญโดยเฉพาะค่ะพี่น้องค่ะสายบุญเนาะค่ะ ค่ะก็ดีใจเนาะค่ะคุณแม่เพิ่นมาเยี่ยมมายามค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวสิเก็บอ่ามาเทื่อนี้เทื่อที่สามแล้วบ่แม่
จ้า
มายามได้แอดมินบ่ได้อยู่จักเทื่อมื้อนี้ก็นัดกันกับพ่อปู่นาคมหาลาภสิไปเอาเลขอยู่เจดีย์เก่า ก็เลยบอกโอ้ครูบาอาจารย์มาก่อนปู่เลื่อนไปอีกจักข้าวก็เด้อปู่โอ้บ่เป็นหยังเดี๋ยวพ่อสิถ่าดอกว่า <laughs> ค่ะก็เลยว่าเดี๋ยวตอนรับค่ะก็เลยว่ามื้อนี้มื้อดีบ่ซั่นดอกแม่ก็คือ อ่าทางอันวัดลานพญานาคอยู่หนองบัวลำภูก็สิเอาเลขมื้อนี้ ปู่นาคก็เอาเลขมื้อนี้เนาะค่ะพระอาจารย์ก็มาเยี่ยมลานถ้ำมื้อนี้ก็เลยโอ้สงสัยมื้อนี้เป็นมื้อดีเนาะแม่เนาะ
แม่นดีมื้อนี้พระอาจารย์เพิ่นเลือกมื้อมาอยู่เด้
มื้อ ค่ะ มื้อสันวันดีค่ะพี่น้องค่ะคุณแม่เพิ่นมารอบนี้รอบที่สามแล้วเนาะค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อแม่เด้อบ่ถิ่มบ่ปาแม่ซี่ไสยะแม่ร้านทำแม่ซี่ไสยะค่ะสาธุเด้อแม่เด้อค่ะ
มาเรื่อยๆสาธุสาธุ
ค่ะ ลงลงลงค่ะเออ
ถ่วมมันใส่บนนอนนี่วะ คือว่านางมึงอยู่ มันถ่วมเนาะมันมันมันต่ำๆเนี่ยวะ
เออ
ค่ะ
ลงประมาณจะหาที่เส้นเนาะนี่เนาะ
ก็เว้ากับหนูนี่อยู่หน้าหน้าเฮามาเบิ่ง
อืม
คุณแม่สิอยู่จังใดบ่
ประมาณเท่านี้น้ำเนาะ
จ้าแม่ลงอ่าอาจารย์
บ่ท่วมบ่ท่วม
นี่ละเท่านี้ละ
ส้นส้นเจ้าค่ะส้น
หืม
ส้นส้นอยู่แต่ว่าอั่นมาส้นแต่ว่าของเฮามันสูง
อืมโอ้ยเนาะวะ
ค่ะ
จัก ท่านว่าพรพันรวยสื่อเจ้าเงียบมันก็แล้วเลย
เจ้าค่ะ
แต่ว่าเสียงนี่มันชื่อมันฟังเขามือเนาะ
ค่ะ
พวกพวกเขาเจ้าไปหา
โอ้สาธุสาธุเจ้าค่ะ
นี่ไปนี่นะ เออเลยจือ
อ่าดื่มเออน้ำดื่ม
มีน้ำเพราะ
จ้ะ
ผมมีน้ำไปยังนี่
อืม พรพารวยเห็นตัวจริงแท้ๆ พรพารวย
เด็กในในร่างแล้ว
ผู้มากอะผู้มากอะมิจะซื้อพรได้เลย
ค่ะมีแต่ซื้อพรมันบ่ปู่
ถือว่าด้วยกัน
โอ้ยครับ
เอ้าผู้ผู้นั่นก็ฟ้อน
ผู้หนึ่งผู้
อืม
รวยๆนี่
อืม
วะ พรพารวย
ค่ะบุญหลายสายยาวดีใจเด้อค่ะพระอาจารย์ค่ะที่เอ่อบ่ถิ่มบ่ปา เอ่อมาล้านถ้ำอยู่เป็น
ใส่เครื่อง
สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองให้ให้หงให้เฮืองให้เหลืองให้เหลื่อมเนาะอาจารย์เนาะ
เห็นแต่ตาหน้าตาตาเฮา
ค่ะอืม
ไปทางไหน เออปิ้นไปทางไหน
อืม
ถาม
เห็นแต่หน้าแต่ตาบ่เห็นหน้าเห็นตาเห็นตั้งแต่นี้เสียงบัดอยู่ไปอยู่มาก เห็นกันคือเขาเนาะบุญ
เออเออไว้เออ
เจ้าค่ะ
วาสนาคมสู้กัน
ไป
สาธุ
แปลกแปลกแปลก
ถามผู้พุ่นละเออคอยไป เออนั่นล่ะ
เฮาช่วยเฮาเอามาตักใส่
พี่เด้
คนคนโนนี้เตะอันนี้
ครับผม
อย่างหน้ามันเข้าสู้บ่
น้ำมะพร้าว
สันขออนุญาตเด้อเจ้าค่ะเด้อเอาแต่เสียงเด้อเจ้าค่ะอาจารย์
มันบ่เล็กหมดแล้ว มั่งติ๊กติ๊กกับมั่งกล้องจะ ทูบหอมคุณแม่เนาะ หอมดิ มันทูบหอมโอ้ย เป็นวัด
ไปเช็คกับยูจานแล้วค่ะอาจารย์
ลูกตาลูกตา
แต่ทีนี้ยังไงครับ เฮ้ยเว้ยไปเห็นเลย
มาแล้ว
เออเออ กระตาอยู่ในครัวในครัวนี่
เห็นเห็น
ที่สุหานโลนี่ได้สบายเลย
เออ
มายกที่
เออ
ง่ายๆเนาะ
เออแสดงแสดงว่าเพิ่นเสี่ยงติดตัวสั่นอาจารย์เนาะ
คุณยายคุณคุณยาย
โอ้คุณแม่เพิ่นเสี่ยงติดคันว่าสั่น
เขาหันเอามีดไม่เพิ่นสำเร็จดู ใส่เขาหันมา
โอ้หนองบัวลำพูเจ้าค่ะ
ไก่อย่างห้าปลายโลป่ะ
อ่า ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าเจ้าค่ะ สองร้อยกว่าโลปู่
วิ่งกันขนาดเนาะ
ค่ะ อ่าแล่นไปแล่นมาจนสิบ่มีค่าน้ำมันแล้วเจ้าค่ะปู่
เส้นเลย
เซ็นเฮ้ยคันใกล้อยู่เขาให้เซาเซ็น
เขาเขาเขา
อืมบ่มีเครดิตติอาจารย์
ไปจีบเลยแม่นบ่ ไปจีบแล้วจังเพิ่นจังกิน
ผมวิ่งไม่กับอะไร มันก็เลยเป็นอะไร
ค่ะ เออผ่าน
บอกกับคุณแม่อยู่
อืม
มานี่อาจจะแล้วเลยป่ะเพื่อที่จะไปศรีสะเกษ
โอ้
ก็เลย
ค่ะ
เอาเอาเอาใครไหนวะ
ค่ะ
เลย
อ่า
พามา
จังใดก็พาเว้าพาว่าให้ได้ปั้นองค์ปู่ศรีสุโธได้เด้อเจ้าพระอาจารย์ อันน้ำน้ำสางนี่รู้สึกว่ามันสิแห้งลงแห้งลงพระอาจารย์
มันมีน้ำมันก็ต้องแห้ง
แม่นแม่นเติมเติมให้ได้เด้ออาจารย์เด้อเติมน้ำให้มันเต็มให้แน่เจ้าค่ะ บ่เอาล้นก็ได้ดอกเอาเต็มพอดีพองามนี่แหละเจ้าค่ะ
เออกะสิใส่อยู่ปลาสิเบิ่ง
คุณแม่อันเก่าใส่อะไรที่อันถาดถาดเก่ามี
ถาด โอ้อันเก่ามัน อัน
เออเวลาพักผมจะเอากลับมา
โอ้ยตอนกลับมาทีเดียว
เออ
มันจะเอาเรียน
เออเอาว่าเอาไว้สิ่งที่เราไว้มันจะลืมแบบกลับมันที่หายไป
โอ้
เวลาเขากลับเขาจะได้มันจะเอาแต่อันใหม่มาอันเก่าบอกขึ้นไป
จ้ะ
ยายปฏิวัติให้
บ่ได้
เออเอาไว้
มันเค็งอย่างเงี้ย
เก่ง
ให้มันให้ได้ทุกอย่างนะบอก
อันนี้อันนี้เออ
กระทงนั้นใส่เขา
เฮ็ดหนูนี่หนูนี่หนูนี่เฮ็ดบ่หน่อยๆเนาะแม่นบ่
จ้า
จ้าจ้า
งามขนาดงาม
จากบ้านราคา
เบิ่งคนในจ่าปูจ๋า
เออ
สวยกับสวยมาก
โอ้เวเวเวลาเคล็ดเคล็ดลับดีๆนี่เวลาเฮาใส่ผลไม้ใส่นี่ให้พอกให้พูนคือว่าเฮ็ดให้มันเต็มๆมันมันล้นๆเนาะเอาเคล็ดลับดีๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะนี่ เวลา
เพิ่นบอกสั้นๆนะนะ
โอ้ให้พอกให้พูนขึ้นแล้วเนาะแม่เนาะอืมสาธุสาธุนี่ความรู้ใหม่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ฮู้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะก็สิได้เรียนรู้ไปนํกันนี่ล่ะค่ะ
เต็ม
จังเต็มมันบ่แม่
มีแต่แน่เต็มเต็มมันน่ะ
ค่ะ
เพิ่มให้พูน
ค่ะ
พูนทรัพย์สินเงินทอง
อืม
กินกินก็บ่ให้บกจกก็บ่ให้ลงเพิ่นว่าให้ภูมิ
เนี่ยบอกมานำภารกิจ
โอ้ส
ทวีคูณ
ภารกิจส่วน
สาธุสาธุ
หา ให้ออกได้แบบนี้
แอปเปิลไหมแอปเปิล
เนี่ยอยู่เย็นๆเนาะมันเป็นแบบพัด
แอปโลแอปโล
ไหน
มัน
เหรอ
มันจะเดือดไฟคือเขามาห้อนเขาออกมาจากในโอโรตัสเขา
อันนี้เฮาไหว้ภูมิไหว้
ห้อน
จ้านี่แหละเพื่อนค่ะ
จ้า
อ๋อเพิ่นถ่าอยู่เนาะ
ท่า เพิ่นท่ามางวดนั้น
เอาให้ได้เลื่อนไทยเด้อให้ได้เลื่อนไทยใหม่เด้องวดนี้ก็ได้เนาะอยากได้เฮือนใหม่แต่ว่าบอกเลขบ่ถูกจักเที่ยก็เลยบ่ได้จักเที่ย
เพิ่นสิให้เฮาอยู่จักมื้อหนึ่ง
แม่นเนาะแม่เนาะอืม
ให้เพิ่นกินอิ่มกินเต็มก่อนเพิ่นยังหอดยัง้ถึง
โอ ค่ะสาธุสาธุ
โอ้น้ำหลายจริง
ค่ะจังใดก็อนุโมทนาบุญกับคุณแม่ใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะ
จั่งใดก็ แม่นขาด อันใดบ่พอก็ให้เพิ่นไปเว้าความฝันอีก
ค่ะอันนี้คุณแม่มาจากพรเจริญมาจากอ่า
อยากได้หยังก็บอก
จาก
อำเภอบ้านม่วง
ความฝันต้องบอก
อำเภอบ้านม่วงเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ
พระอาจารย์กับบึงการสามสายคน
พระอาจารย์กับบึงกาฬสามสายมาไปประจบกันเนาะ
เด้อเด้อ
สามก่อนเสาร์ก็สิเที่ยงทีรีได้เนาะแม่เนาะวันนี้เนาะ
จ้า
อ่ะขนมก็เห็น
อืมศรีศรีสะเกษไปวัดใดเจ้าค่ะ อาจารย์
วัดหนองผือ
วัดหนองผือเนาะค่ะเนาะ
อืม ได้กินป่ะ อืมน้ำมันเข้าไป
นะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะว่าตามผมนะ มานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
ปฏิคันหัน
กัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์รับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
ของที่ เจ้าแม่ธรณี
เจ้าแม่ธรณี
นาคีนาคาทั้งหลาย
นาคีนาคาทั้งหลาย
ณที่บริเวณแห่งนี้ ขอได้มารับ
ขอได้มารับภัตตาหารจากลูกทั้งหลาย อืม
ขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งได้นะ
โอ้สามเก้าห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อซื้อได้บ่น้อพี่น้องคันซื้อได้ก็ซื้อแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ามีเท่าไรอัดให้หนักค่ะพี่น้องค่ะมีเท่าไรอัดให้หนักเลยเด้อค่ะตัวนี้ นะคะตัวขอเฮ็ดขอสั่งเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อร้านทำแม่ชีชัยยะมื้อนี้เนาะค่ะได้คุณแม่ใจดีเศรษฐีใจบุญทาง อ่าจังหวัดบึงกาฬเนาะค่ะหรือว่าทางอำเภอคำม่วงเนาะค่ะหรือว่า พรเจริญเนาะค่ะเพิ่นมาร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะ ถวายปู่ย่าตายายอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าวจังไดก็ให้ลูกให้หลานได้โชคได้หมานเด้อ สิได้อยู่เฮือนงามเด้อคันออกมาตัวนี้ เนาะแม่เนาะสิได้เฮือนไทยหน่อยได้เนาะ แต่ว่าสิปัญหาสิซื้อได้บ่แค่นั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
ซื้อเลยค่ะซื้อเลย
อืมอืม มีเท่าไหร่อัดให้หนัก เหมาให้เกลี้ยงค่ะลอตเตอรี่นี่ สามเก้าห้าหรือว่าห้าเก้าสามนะคะพี่น้องเด้อ ซึ่งตัวนี้ก็ไปตรงกันกับเลขเพื่อการันตีไว้เนาะค่ะเอาข้อหอยเป็นประกันนะคะตัวนี้เด้อค่ะตรงกันเป๊ะเลยเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย
เลขสวยขนาดเลยจ้ะมื้อนี้เนาะ
อ้าว ค่ะเลขสวยเนาะแม่เนาะ
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ
บัดนี้ผู้ผู้ผู้ใดเป็นคนจุดแม่บัดนี้
ฉันค่ะ
เอ้าคุณแม่มาตั้งจิตอธิษฐานได้ว่าจังไดค่ะเขาอยากอยากฮู้คำอธิษฐาน
ลูก อันเพราะว่าตั้งจิตอธิษฐานขอกับปู่กับย่าเพิ่นว่าลูกขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามโตเลยตรงๆเลย
ค่ะอืมขอ
เพราะว่า เคยไปจุดอยู่บ้านนั้นโพนแดงฉันได้มา
อืม
สองหนึ่งหกแต่ว่ามันมาออกหกสองสองหกงวดนี้ก็ได้สามโต
ค่ะ
แต่ว่าถ้าอาจจะซับเอากะ
ค่ะ เออ
ตามที่เห็นเนาะค่ะเนาะ
เออหกประตูเนาะ
อ่า จ้า
มันก็บ่มีบ่ให้ได้บ่ให้งมงายแต่ว่าก็ใช้วิจารณญาณถ้ามักก็จัดให้หนัก
จ้า แม่น
ถ้าขัดก็ให้ผ่านไปโลดเนาะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นบุญไผบุญมันอยู่เด่น
แต่ว่า อย่างงมงายถึงเกินไปเนาะจ้ะเนาะเป็นแนวทางซื่อๆจ้า
ค่ะ ค่ะเป็นแนวทางฝากตอนเนาะเพื่อได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกันเนาะแม่เนาะ
จ้า คันเข้าเต็มๆงางวดหน้าก็จัดหนักจัดเต็มอีกคือเก่าจ้า
เนาะเพราะว่าเทิงสิออกพรรษานี่ก็สิได้อัญเชิญปู่ศรีสุโธเก้าเศียรแม่
จ้า
ว่าเฮาสิ
ก็สิมาร่วมคือเก่า
มีบุญ เนาะมีบุญได้เฮ็ดบ่เนาะค่ะพี่น้องเฮาก็มาลุ้นกันค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าทุกสิ่งอย่างนี่ถ้าสิได้ก็ย้อนโชคย้อนหมานได้ค่อยได้สร้างเนาะแม่เนาะ
จ้า แม่น แม่นจ้าแม่น
ซั่นก็บ่มีเงินบ่มีปัจจัยไปแลกปูนแลกทรายมาปั้นมาสร้างเนาะ
จ้า
อ่าปู่ย่าก็คือกันเด้อนี่ให้คุณแม่เพิ่นสมหวัง เพราะว่าเฮือนไทยก็ต้องไปอาศัยเอาเงินไปแลกเอาเนาะแม่เนาะเพิ่นค่อยสิให้มาเด้อเพิ่นบ่ให้มาตั้งซื่อๆเด้อย่าเด้อ
แม่น แม่นจ้ะ แม่น
เนาะแม่เนาะเอาจังไดก็ขอบคุณคุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
อาศัยปู่ จ้าสวัสดีจ้าจ้า
ค่ะ
ใหญ่มาสิเป็น ลูกครึ่ง ครึ่งผู้ชาย
อืม
ไอ้ครึ่งปีก็บ่แม่นผู้ชายก็บ่แม่นผู้หญิงก็บ่แม่น
อ่ะนี่นะคะปู่ย่าตายายเด้อให้โชคให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยสุขุสุคนที่เพิ่นได้เห็นคลิปนี้ค่ะ สามเก้าห้าห้าเก้าสามรวยค่ะพี่น้องค่ะ